ที่ผ่านมานะฮะสำหรับข้อมูลการลงทุนของคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาตินั่นเองนะคะ ก็ต้องติดตามไปนะวันนี้วัน พุธที่ 3 เดือนเมษายนนะฮะ ตลาดก็เงียบพอสมควรนะฮะลงทุน XD ตัวใหญ่นะตลาดเลยเงียบเงียบ สผ.อยู่ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณอ๋องกันนะคะสวัสดีค่ะคุณอ๋องค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตลาดก็เงียบๆเลยไหมฮะวันนี้
ก็ครับพี่
เงียบอยู่นะ
เนี่ยก็ปลุกครับพี่
ปลูกยังไงจ๊ะใช้อะไรปลูกจ๊ะ
เงียบ ก็ใช้วอลลุ่ม ใช้เม็ดเงินพี่อะครับพี่ก็เคาะปตท
เคาะตัวไหนบ้าง
เคาะสผ เคาะปูนใหญ่เคาะ AOT เนี่ยครับพี่ อย่างละสักประมาณล้านหุ้นก็ได้ครับพี่
ตัวไหนอะสผ.
ก็ตัวใหญ่อะ
แต่
ตัวใหญ่เลยพี่
สผ.ไป7 ล้านหุ้นแล้วนะ
ครับผม
130นี้ตั้ง ขายที่บริเวณ130 บาท 1,500,000 หุ้นเลยนะสผ.
ครับ
ให้ตั้งซื้อหรือตั้งขายสผ.
ก็พี่อยากให้มัน ตื่นพี่ก็ต้องเคาะซื้อสิครับพี่
ไม่ไหวนะ
อืม
ไม่ชัดมาเดียว
ฮะ อยากให้มันตื่นก็ต้องขอซื้อพี่
เขาซื้อไม่ไหวนะมัน130 บาทนะไม่ไหวนะ1,500,000 หุ้นอ่ะ
อืม ครับผม
เนี่ย GC ขายยัง
อุ้ย นี่แหละพี่รอเซ็ต1740ด้วยนะครับค่อยว่ากัน
67 68 69ได้3 บาทแล้วนะ GC
อืม
เก็บมา 67 67 68ที่คุณออกให้เก็บอ่ะใช่ไหม
80ครับพี่ 80
เราขายเท่าไหร่นะ GC
ขายประมาณ 80
โอ้โห
80ครับ
โหจริงเหรอ60 70 80อีก20 บาทเลยนะ
อืมครับพี่ใช่หรือว่าเซ็ตประมาณ1740นะ
GC ได้ 80 เลยเหรอ 80เลยเหรอ
โอ้โหลงมาตั้งเยอะ
GC นะ
ครับ
โอ้จริงเหรอ
ลงมารวดเดียวจากประมาณ80
GC
บาทก็ ย้อนกลับไปที่เดิมอะครับผม หรือว่าเบื้องต้นเนี่ยเห็นแก็บมันอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
71 สลึงครับ
แก็บข้างบนใช่ไหม GC อ่ะ
แก็บที่ใกล้สุดที่มันยังไม่ปิดอ่ะก็คือประมาณ71สลึงครับแล้วก็มากกว่านั้นก็มีประมาณ73บาทเนี่ยผมว่า แถวเนี้ยน่าจะได้เห็นครับผม
อ๋อทน
เบื้องต้นเหมือนพี่ครับ
ต่อไปสำหรับใครมี GC ที่67 68ลุ้นไป 71 73นะคะนักลงทุน
ครับผมครับ ครับ
เอ๊ะมาทำไม GC ขึ้นนะฮะคุณอ๋อง
ทำไม GC ขึ้นเหรอพี่มันก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
เงินมันก็หาที่แบบ ตัวที่แบบยังมี upside อยู่ครับหรือว่า มูลค่าพื้นฐานมันยังไม่แพงครับตัวนี้มันก็
อืม
น่าสนใจทั้ง valuation ด้วยที่แบบ PE ก็ต่ำแล้วก็ไอตัว technical มันก็เริ่มเหมือนยืนได้ละที่ประมาณบริเวณระดับ60 66 67 บาทอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
เหมือนว่าแบบสร้างฐานได้จากที่ปรับตัวลงมา พอสมควรละแล้วก็มี divergence นะครับMACD จุดต่ำยกตัวสูงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
สัญญาณมันก็มาละบวกกับมูลค่าพื้นฐานมันน่าสนใจ มันก็ต้องขึ้นนะครับพี่ครับผม
มี Divergence ด้วยใช่ไหม องค์ประกอบครบ Indicator
ครับก็คือพูดง่ายๆทั้ง ใช่ครับทั้งเทคนิคมาvaluation ถูกอย่างเงี้ยมันก็ มีโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นครับ
อืมเทพเขาบอกว่าถ้าให้ซื้อเป็นวันซื้อวันศุกร์อะค่ะคุณอ๋อง
ครับสุกไหนพี่
ศุกร์นี้ค่ะ
ซื้อตัวไหนครับ
GC ค่ะ
โอ้ยถ้ามันสุกกับผมขายวันนั้นผมไปขายผมแหละพี่
อืม
ถ้าซื้อตอนนั้นก็วันขายพอดีอ่ะครับ
วันศุกร์เหรอตรงวันขายคุณอ๋องเลยอะ
วันขายผมเลยอ่ะ71 บาทอ่ะไม้แรกอ่ะครับ
GC เหรอ
ก็ใช่ก็มันจะปิดแก็บพอดีไง
อ๋อวันขายของท่านอ๋องเลยเหรอ
ครับบอกซื้อวันศุกร์ก็ทำไมไม่ซื้อไปเลยก็ได้นะ
อืมอืม
ฮะท่านเทพเขาหลุดแล้วเหรอพี่
ส่วนปุ ฮะ
เขาหลุดมรณะแล้วเหรอท่านเทพอ่ะ
อืมเขาอย่างนะเขามาพฤษภา
หลุดยัง อ๋อครับผมฮะ
แต่เขาให้พี่ซื้อวันศุกร์อะ เขาใช้อาศัยพี่อยู่อะ
อืม ครับผม
ส่วนสผไม่ต้องไล่รอขายเช่นกันใช่ไหมสผ
ครับใช่ครับสผ ก็รอขายก่อนหรือจะซื้อต้องรอย่อก่อน
โอ้ซื้ออีกเหรอคุณอ๋องเอ้ย130แล้วนะ
ต้องรอย่อก่อนพี่หมายถึงว่าคนที่แบบว่ายังไม่ได้ซื้อไงพี่
อืม
คือคนมีทุนประมาณ เท่าไหร่อ่ะที่ซื้อไปตอนที่มัน120ลงไปที่ผมบอกอ่ะครับอันนี้ไม่น่าห่วงหรอก
ค่ะค่ะ
นะฮะแต่เหมือนขั้นที่เล็งไว้อยู่อย่างเงี้ยผมพูดเผื่อไว้นะฮะคือก็ต้องรอย่อก่อน
อืม
หรือถ้าแบบจะ
อืม
ซื้อยังได้อยู่ก็เป็น GC นั่นแหละครับก็ยังได้
อืมอืม
สามารถซื้อได้อยู่กับพี่แล้วก็ ตัวท็อปก็ยังได้อยู่นะครับตัวท็อปหรือ IRPC ก็ได้เหมือนกันครับ
กลุ่มปตทหมดเลยใช่ไหมคุณอ๋อง
ก็ยังเหมือนเดิมคือเน้น ใช่ครับเน้นพวกพลังงานแล้วก็ปิโตร ส่วน IVL ที่มันโดนพิษ โรงงานที่สหรัฐมันเกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับ
อืมอืม
ความจริงแล้ว ก็น่าจะ cover จากประกันที่ได้ทำไว้นะเท่ากับว่ามันก็ ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
นับความเสียหายโดยตรงมันกระทบกำไรประมาณแค่ 1% เอง 1% 1.5% อย่างเงี้ยก็ถือว่า ไม่ได้มากอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นมันก็ ที่ลงมานั้นก็อาจจะแบบตกใจไปหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคถ้าใครมีอยู่แล้วก็ ดูแนวที่ผมบอกครับประมาณ 47.5 ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยัง
อืม
ถือได้ครับผม
อืม IVL ใช่ไหมฮะ
ครับใช่
อืม อ่ะหมดแล้วนะหุ้นที่คุณอ๋องแนะนำประมาณนี้ถือต่อไปเนาะส่วนใหญ่ถือรอขาย
ก็มี TU ก็ยังได้นะครับตรงแถวนี้ประมาณ19 บาท 19.1 เนี่ยอาจจะแบบ ย่ำๆบ้างแต่ว่าดูแล้วผลฐานมันมา19 บาทมันน่าจะยืนได้ละเพื่อ เป็นภาพของการ ปรับตัวขึ้นไปสักในโซนประมาณ 20.5 ถึงประมาณ21 บาทอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้ปรับฐานอยู่ใช่ไหมฮะที่อยู่
ครับมันอาจจะแบบ ตั้งฐานอยู่ครับที่ประมาณ19 บาท แต่ดูโมเมนตัมก็มีโอกาสจะไปได้เพราะมันเบรกกรอบบนขึ้นมาละนะครับเพียงแต่ว่าโอเคแบบ ก็สร้างฐานสักระยะหนึ่งบวกกับไอ้ตัว earning มันน่าจะเป็นปัจจัยหนุนได้ดีครับสำหรับ แนวโน้มผลการดำเนินงานใน ไตรมาสหนึ่งที่ มันก็ยังได้ประโยชน์จากไอ้ตัว ราคาทูน่าครับที่มันปรับตัวลง
อืม
ต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นงบมันก็ต้องดี
อืม
งบดีมันก็จะหนุนราคาหุ้นได้ครับผมบวกกับตัวเทคนิค
อืม
ก็ดูแล้วยืนกรอบบนประมาณ19 บาทได้ละนะครับตัว แท่งราคา เส้นค่าเฉลี่ย ระยะสั้นกลางยาวมันก็เรียงตัวกันละครับผมก็มีโอกาสจะ โมเมนตัมในการปรับตัวขึ้นได้ต่อ
ค่ะโอเคหมดแล้วนะ
ครับ
ส่วนฟิวเจอร์แล้วจะถือต่อไปใช่ไหมฮะคุณอ๋อง
ก็เหมือนเดิมครับพี่ถือต่อไปนะฮะ1083ก็ถ้าต่ำกว่าต้อง cut loss เพื่อ จำกัดความเสี่ยงไม่ต่ำกว่าถือต่อนะครับส่วนคนยังไม่มีก็ แนวเดิมที่1088 1087ครับ แล้วก็ใช้แนวเดียวกันคือ1083 cut loss เหมือนกันด้านบนไปรอปิดที่ 1,100 จุดครับ
อืมโอเคอ่ะรอดูเนาะ เป้า 1,100 จุดส่วนทองคำเป็นหน้า short อยู่ใช่ไหมฮะ
ทองคำก็เหมือนเดิมพี่ต่อจาก
เหมือนเดิมเนาะ
ในช่วงเช้าก็คือยังเป็นฝั่ง short อยู่ก็ รอในโซน1305แล้วก็1310 cut loss ครับผม
ค่ะโอเคอ่ะ ได้ทีนี้นักทุน ถามพวก BEM BTS กลุ่มนี้ที่มันปรับตัวลดลงฮะคุณน้องเป็นไงถอยลงไหมเพราะเมื่อเช้านี้พี่หวานแกบอกว่า BEM นะนักทุนถ้าปิดหลุด
ครับ
9.85 บาทต้อง cut loss BEM มีข้อมูลตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะฮะ BEM BTS นะฮะ
มันก็เป็น พักตัวอยู่พี่
อืม
คือเนี้ยถ้าผมดู รอบการขึ้นมาตั้งแต่25 ตุลาคมอะนะครับ มันเป็น1 2แล้วก็ที่ปรับตัวขึ้นมาดีเนี่ยเป็นขึ้น3ขึ้น3เนี่ยมันจบไปแล้วที่ประมาณ 10.8 อันนี้เป็นขึ้น4พักเป็นขึ้น4อยู่พี่ซึ่ง ตัว เป้าหมายมันที่มันจะลงมามันจะลงมาในโซนประมาณ 9.7 9.65 ที่เป็นเป้ามันนะแล้วมันก็จะไซด์เวย์ไปสักระยะหนึ่งมันเป็นขึ้น4อาจจะ ต้องใช้เวลาพักตัวหน่อยแต่ดูแล้วจะมีขึ้นหนึ่งนะปรับตัวขึ้นไปได้
อืม
แต่ต้องใช้เวลาแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับคือถ้าใครไม่อยากรอก็ออกมาก่อน เพราะตอนนี้ 9.85 มันจะลงอยู่ประมาณ 15 ตังค์นะครับพี่
โอเคได้ค่ะ
ครับอันนี้คือ BEM นะครับ
จ้ะ
ส่วน BTS ก็ คงจะคล้ายๆกันคือขึ้นมาเยอะครับอาจจะ
จ้ะ
ต้องมีการ มีการพักตัวก่อนนะครับเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง การลงมาก็อาจจะย้อนลงมาหาประมาณสัก 10.5 หรือประมาณ 10.3 ประมาณนี้อีกทีหนึ่งครับ
อืม
พักตัวครับ
ค่ะโอเคได้ ขอบคุณนะคุณอ๋องครบแล้วละเนาะ
ครับผมครับ
โอเคอ่ะ ส่วนนักลงทุนเองที่ติดตามรายการนะคะก็ข้อมูล BTS BM ก็ค่อนข้างชัดเจนในช่วงหุ้นทิมตาวันนี้ก็ขอบคุณท่านอ๋องส่วนหุ้นท่านอ๋องต้องถือต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ส่วน CKP มีเรื่องจ้า CKP ใครที่ตามหุ้น CKP กับพี่นิพนธ์เดี๋ยวตามกันไปแต่ว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ CKP Power คือตอนนี้เองนะ CKP Power คาดว่าจะเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ครบภายในช่วง quarter ที่ 4 นั่นเองที่ชัยยะ ตอนนี้เปิดแค่หน่วยแรกเท่านั้นเองจากจำนวน 8 หน่วยเท่านั้นนะฮะก็ติดตั้งรวมอยู่ที่ 1,200 เมกะวัตต์นะ เรื่องพื้นฐานนะก็ต้องยาวไปถึงสิ้นไตรมาสตอนนี้ทยอยในเรื่องกล่าวของการเดินเครื่องนะจ๊ะนะจ๊ะ CKP ใครจัดไปเมื่อเช้า5 บาท 5 ตังค์ถอยลงมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> อ่ะรอจนถึงสิ้นปีนั่นเองถือต่อไปนะจ๊ะ